กับมาจากหายฐานพี่นอ้องในขาดเสาคายตลาดรักษาสุหาสมภาก็ตอนฮัดอย่างดีสวดสวด,สวดไปหายฐานฮาะอันสอบเใครก่อเขาหายคะอันมือหนึ่งด้ยจยกสอบสอบไม่ต้องเอาคูกันอันได้นด้ได้พบแฟนสองคนต่แม่ก็หลุดไปร้าภูมูเนียเจ็แสนเศ้ามือหนึ่งท่าย โหผักกราแล้วมันได้หลาได้ไหลเนาะหลังจากกลับมาจากหายถ่านเนาะส่งรวยแถมไปหายถ่านได้หมื่นหากหากแสนไป<ะ>ได้จักสอบกับเจ้านะผู้ยังหนุ่มน้อยนะผู้ถาวรเขาได้อีหกแสนไปไ<ะ>ด้แจ็คแจ้งไปไปาพ่อเขจะเอาใยเลยเออจะไปนะพี่น้องกลับมาแต่หายานเอาบปฏิทือเงนิน มาแม่ข่ารักษาสมัยสมัยก็ต้นหับอย่างดีเบิ้องไปถามน้อยน้อยนี่ได้จักสองนางตัวไปหายถ่ายมันได้จักได้จักแสนมือนี่ฮะเพราะน้อยน้อยนี่ได้จักแสนโอ้ได้แสนค่ะพัดไม่เ่านี่ได้ได้จักแสนเอาไปหายถ่านที่อช่างมาเก่งแขกว่ากลัวคนไปดำนา เขาไหลสอบละสามพันเก่งเก่งาวีบอกใลกมันี่จางอมันกลังจากหายฐานได้หูราละลายแสนกับมากันมาซื้อขนมมาหอดกซื้ออาหารการกินก่อนครับก่อนออกเดินทางครับนอกเหค่อขาสิบชาชิมากับตอนหายอย่างดีเลยพี่น้องว่าไปหายฐานเป็นตะรวยเทอ ไม่เท้านี้ได้จักแทนไม่เท้าล้อมแทนไปก็จะมาวัยรุ่นแถวคนที่เปลี่ยนอาชีพไปหายทานบอกไปทุกมือบ่าไม่เท้ามือหนึ่งสองสามเซนอ้าวใคได้ก็ได้ก็จะใช้เท่เลยโอ้หากกันมีรถไปหักทุกมือบรือเป่โอ้พี่น้องอีกหนึ่งอาชีพเนาะอันนี้หาหนึ่งว่าเพิ่นมาแต่ดำนาที่แท้เพิ่นมาแต่หายทาน ได้มากแหลวก็ไปซื้อน้น่อยนี่ก็ไปหายฐานน้ำเม่นี่น้่อยได้มากแหละก็ซื้อบักเกี่ยงเมื่อกินแบบอิ่มน้ำํำราญเลยได้ผู้สี่แสนหาแสนผู้เถ่ากระซองแสนเน็หน่อยกระแสนหาคือว่าเ,เกี่งพอสมควรนี่พี่น้องเข,ขาค่ะก็เคยหู้ได้พี่น้องอีกหนึ่งอาชีพเนาะพากันไปหายฐานนี่ได้ลายอีลีผู้ละลายแสน เปิืนไปถูกมือแต่ว่ามือนี่มือนี่เฮาน่ะเห็นเปิืนจริงๆค่ะเปนพากันไปถูกมือถูกมือเนาะมีงานถูกมือเพราะว่าไปหาอยู่โรงงานไงเมาเมาเมาเข่าเด็กเข่าเด็กน้อยก็ไปอยากซื้อเข่าโขบมาทานเพราะอะไรเมต่อต้ เราบอกขายไปซื้อเอา